เรายกคืนนะครับวิดีโอที่3ก็ไม่ได้ครับ ถูกตัดบ่อยแล้วเผลอกดนะครับ ใส่คืนนะครับตัวนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราพยายามใส่ให้ตรงร่องนะครับเดี๋ยวมันจะ <coughs> น้ำมันจะซึมนะครับ ผมพยายามใส่ให้ตรงร่องนะครับ โอเคนะครับก็โอเคนะครับฟิตแล้วนะครับตัวนี้ ฟิตแล้วนะครับ ฟิตเปี้ยเลยครับ แล้วก็ใช้ได้ครับลื่นเลยครับหมุนลื่นเลยเห็นไหมครับ ประกอบคืนนะครับก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะปัญหาเรื่องโดดก็เบาลงนะครับ จังหวะ อาจจะชนนิดนึงนะครับเพราะว่าเราตั้ง
ไปได้นะ
เดี๋ยวผมตั้งใหม่ครับ
แม่เมื่อกี้ไป บ้านแกอยู่ เมื่อกี้ผมไป ซื้อของบ้านแกอยู่ กำลังผมช่วยแค่
ครับเรียบร้อยนะครับตั้งตะขอ ขันแน่นจบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับตัวนี้เดี๋ยวส่งคืนลูกค้าไป มาสึกหรอนะครับใช้งานหนักนะครับมันรวมที่ตรงนี้นะครับ รวมที่ตัวนี้นะครับ
บางทีเมื่อกี้ผมเกือบจะหมดความอดทนเหมือนกัน
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบคืนแล้วส่งลูกค้าคืนนะครับ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านอื่นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณไม่ทำก็ไม่เป็นไร